มันเบอร์ของเมสซี่นี่หว่า โอ้โหเนย์มาร์
Got underway here pretty promptly.
แทงลูกนี้โอ้โหเพื่อนสวยๆครับจังหวะนี้
He scored!
โอ้ยเปเล กินี่นะครับ
Well, once more, it's him.
ทีประตูขึ้นนำ
And we can't be surprised because his instinct for doing this is incredible.
ง่ายๆนะครับจังหวะ นี้นาทีที่สองนะครับโอ้โหเปเลกินี่ กองเชียร์บาร์เซโลนาสะใจครับ
Yeah, they've only got themselves to blame.
เนย์มาร์มาเกมแรกก็ทำให้ทีมมีโอกาสจบสกอร์ที่ค่อนข้างดีนะครับดู
Mistakes in those areas are very punishable.
เนย์มาร์ครับต้องชมเนย์มาร์ครับโอ้โห มองทีเดียวก็จ่ายทีเดียวหลุดแล้วครับโอ้โหนี่นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นปฏิกิริยาเป็นเซนส์บอลของเนย์มาร์ครับทุกคนดูภาพช้าอีกครั้งครับโอ้โหเนย์มาร์ จ่ายด้วยซ้ายนะครับโอ้โหขนาดเป็นข้ามขนาดไม่นึกว่าจะจ่ายสวยขนาดนี้ครับโอ้โหเปเลกินี่ต้องขอบคุณเนย์มาร์ครับโอ้โห